สวัสดีครับ ผม mr.blue นะครับอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวหนังเรื่องเฮียคลั่งดับเครื่องชนนั่นเองนะครับอ่าก็เพิ่งได้มีโอกาสไปดูเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็โหยหาหนัง thriller ตื่นเต้นมานานนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มีแนวนี้มากนักนะครับอ่าก็ก่อนที่จะไปรีวิวกันนะครับอ่าก็เรื่องนี้นะครับเป็นหนังแนว thriller ระทึกขวัญนะครับอ่าเรทผมให้สิบแปดบวกแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีความรุนแรงและความ real นะครับ ก็จัดจำหน่ายโดยมงคลเมเจอร์นะ ถ้าเป็นประเทศไทยนะครับอ่าส่วนฝรั่งนี่น่าจะเป็นค่ายใหม่เลยนะครับ ซึ่งค่ายใหม่เนี้ย สำหรับผมนะ คือเป็นหนังเรื่องแรกของค่ายนี้เลยแหละ ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว ก็ค่ายนี้หนังเรื่องแรกของเขาใช้ทุนไปตั้ง สามสิบสาม ล้าน ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ใช่หนังค่ายหนังเกรดบีแน่นอนนะ พอเรื่องแรกก็ลงทุนขนาดนี้แล้วแถม production production นี่คือดีมากนะครับ เออ ประมาณนี้นี่เองนะครับ ส่วนผู้กำกับนะครับ ผมไม่เคยดูผลงานสักเรื่องเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผลงานพวกหนังอินดี้มากกว่านะ พวกหนังนอกกระแสอะไรอย่างเงี้ย เคยมีหนังแบบว่าฮอลลีวูดเรื่องนึงนะ แต่ผมไม่เคยดูนะครับ อ่า ผมก็ไม่รู้ว่าฝีมือผลงานเก่าๆของเขาดีแค่ไหนนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่ผมได้ดูนะครับ อ่า ก็มารีวิวกันเลยนะครับ อ่า หนังเรื่องนี้ตอบโจทย์คนดูแนว thriller ตื่นเต้นได้ดีมากนะครับ หนังไต่ระดับความสนุกได้ดีมาก แบบตอนแรกก็ก็ดูแบบว่าเออธรรมดาพอดูไปได้เรื่อยๆนะ หมายถึงแบบว่าสถานการณ์นะครับ สถานการณ์คือตอนแรกมันก็น้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้ม อ่า จนเดือดขีดสุดก็คือแบบว่าโอ้มันก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆอ่ะ จากน้ำจิ้มก็กลายเป็นซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย เออ นะครับรวมถึงตัวละครอย่างเฮียคลั่งด้วยนะครับ อ่า ที่แบบว่าพอสุดแล้วมันจะเดือดแล้วแบบไม่เกรงใจใครทั้งนั้น ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ตรงนี้แหละที่ทำให้หนังเรื่องนี้มาดูเรียวและสนุกมากครับ ดูไปตื่นเต้นและลุ้นตลอดครับ ขนลุกเลย <laughs> และที่เกินคาดก็คือคนเขียนบทเรื่องนี้นะครับ ได้คนเขียนบทหนังระทึกตื่นเต้นอย่าง Red Eye เที่ยวบินระทึกนะครับ ใครเคยดูบ้างครับ ราเชล แม็กอดัมกับคิลเลียน เมอร์ฟี่นะครับ คือเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากนะ แล้วก็เป็นหนังตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมดูบ่อยมาก คือ เจ็ดแปด รอบถึงจะรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว แต่มันยังดูและตื่นเต้นและสนุกอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าได้ผู้เขียนบทถูกทางมากนะครับ ที่มาเขียนเรื่องนี้นะ ทำให้ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้คือแบบได้คนเขียนบทแนวนี้มาทำให้รู้สึกมันไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ ความโหดของเรื่องนี้นะครับไปในทางเรียวนะครับคือไม่ได้โหดเลือดสาดอะไรขนาดนั้นนะคือไปทางรุนแรงมากกว่าด้วยสถานการณ์ภายในเรื่องที่มันดูยิ่งง่ายก็แค่แบบว่าเออรถติดบีบแตรเสียงดังมีข้อถกเถียงกันอะไรแบบนี้แต่พอเอาเหตุการณ์แบบว่า รถติดบนท้องถนนมาเล่นแบบแค่บีบแตรอย่างเงี้ยไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ไงเท่านั้นเองนะครับอ่ะต่อไปเป็นการดำเนินเรื่องนะครับการดำเนินเรื่องมีฉากที่ทำให้เราตื่นเต้นบันเทิงอยู่ครับในส่วนของเนื้อเรื่องคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ชอบนะเพราะเนื้อเรื่องมันเบาไม่ค่อยมีอะไรแต่สำหรับผมอ่ะถ้าเป็นแนว thriller ตื่นเต้นอ่ะไม่ว่าเนื้อหามันจะเบาซับซ้อนหักมุมอะไรขนาดไหน ผมก็ชอบนะขอแค่ทำให้มันตื่นเต้นได้ก็พอนี่แหละตอบโจทย์ผมแล้วเอาจริงๆหนังมีความแบบว่าเออหนังไล่เชือดอยู่ผสมอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ทำให้หนังเรื่องนี้ไม่สนุกเลยครับ ส่วนการถ่ายทำนะครับก็อย่างที่บอกเป็นค่ายใหม่ทุนสร้างสามสิบสามล้านโอ้โห หลายฉากทำดีนะคือทำดีเหมือนหนังฮอลลีวูดค่ายอื่นแล้วแหละคือแบบฉากบนไฮเวย์หรือคือแบบว่าโอ้โห สมจริงมาก <laughs> คือแบบว่าโอ้อลังอ่ะคือแบบให้นึกถึงแบบ Fast and Furious แต่เป็น Fast and Furious แบบ real อ่ะ real แบบจริงอ่ะแบบไม่ได้ปรุงแต่งเยอะอ่ะประมาณนี้นี่เองนะครับ ใช่นะครับนี่คือเป็นหนังที่เล่าถึงการจราจรบนท้องถนนหนังเรื่องนี้ให้ข้อคิดอยู่นะน่าจะเป็นการนำเสนอของเรื่องนี้ด้วยคือเราควรเคารพในการใช้รถหรือใช้ถนนร่วมกันก็เหมือนมารยาทนะครับเราอยู่ข้างนอกถนนเราก็ไม่ใช่ของเราคนเดียวคือเป็นถนนคือเราต้องใช้ร่วมกันอะไรประมาณนี้นี่เองนะครับ หนังเรื่องนี้ถึงจะมองว่ามีข้อดีเยอะนะครับแต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะข้อเสียก็คือการสนทนาบางคำที่ดูแปลกๆไม่เข้าไปบ้างซึ่งผมไม่ขอพูดแล้วกันเหมือนจะเป็นการสปอยด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับและ เขาน่าจะเล่าถึงปมของตัวละครหลักอย่างรัสเซลโครที่เล่นเป็นเฮียคลั่งนะครับมากกว่านี้นะผมสำหรับผมผมคิดว่าถ้าเล่าตรงส่วนนี้มากอ่ะมันจะดีมากเลยนะครับ ส่วนนักแสดงนะครับอ่าก็มีนักแสดงหลักอย่างรัสเซลโครนะครับนักแสดงรางวัลออสการ์เรื่อง Gladiator นะก็คือจุดขายหลักคือแสดงดีมากนะครับ คือหน้าตาของรัสเซลโครเนี่ยคือเข้ากับบทบาทนี้มากนะ <laughs> ส่วนนักแสดงคนอื่นนะครับผมไม่รู้จักสักคนเลยว่ายังไงก็คือรัสเซลโครนี่เป็นจุดขายหลักมากเลยนะครับก็มีบางคนแสดงแข็งบ้างนะครับแต่โดยรวมก็แสดงดีนะครับโดยเฉพาะแม่ลูกนี่ถือว่าเป็นสองตัวละครที่ต้องเอาใจช่วยตลอดเวลานะครับ ส่วนเสียงพากย์นะครับพากย์โดยพันธมิตรนะครับอ่าก็ ข้อเสียของพันธมิตรนั่นก็คือมีการใส่บุ๊กกักตัว สิบสี่ วันเงินเยียวยา บอกตรงๆว่ามันไม่เข้าแล้วก็ไม่ฮาด้วยนะครับ คือยัดเข้าไปแล้วมันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้นะครับ อ่า ถ้าตัดส่วนนี้ออกได้เนี่ย โดยรวมภาพโอเคครับ อ่า คือแบบปีก่อนมีเรื่องคลาวใช่ไหม ทำให้ผมตื่นเต้นและสนุกลูกสาวที่กัดฟันสู้ช่วยพ่อรอดจากจระเข้ที่พยายามจะข้ามตลอดเวลา ปีนี้นะครับมีเรื่องเฮียคลั่งนะ ทำให้ผมทั้งตื่นเต้นขนลุกกับแม่ได้ปกป้องลูกเอาตัวรอดจากเฮียคลั่งบนท้องถนน ถึงแม่จะทำพฤติกรรมผิดก็ตามนะครับ แต่อย่างน้อยตอนจบก็ทำให้รู้ครับ ว่าเธอควรทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีก อย่างน้อยนะครับ ตอนจบ ถึงจะไม่ได้เกินคาดมากก็ตามสไตล์หนังแนวนี้นะครับ พอเดาได้อยู่ว่าหนังสไตล์แนวนี้มันจะจบยังไงนะ แต่ก็จบได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งอยู่นะครับ อ่า สรุปนะครับสำหรับผมนะเกินคาดอะดูแล้วบันเทิงกว่าที่คิดไว้นะครับ ใครชอบหนังแนว thriller ตื่นเต้น ผมไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ อ่า ก็ <laughs> เรื่องนี้รีวิวเฮียคลั่งมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
取るのどうだって空欄に書き込む答えは何？